ชื่อแอมศรีสุดาชุมศรีนะคะ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เดิมทีเจ้าของที่เนี่ยเขาเคยปลูกแล้วแต่ว่ามันปลูกไม่ขึ้นนะคะ แอมก็เลยสนใจเพราะว่าเขาเปิดให้เช่านะคะ ปล่อยให้เช่าแอมก็เลยลองเช่าดูว่า มันจะเป็นอย่างที่เขาว่าไหม พอได้ลองปลูกเนี่ย ปรากฏว่ามันก็ไม่ขึ้นจริงๆนะ ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ มันยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเลย ทีเนี้ยพอวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนก็ได้มาแนะนำให้รู้จักกับ Transform แอมก็เลยตัดสินใจ ไหนๆเราจะไถทิ้งแล้วอ่ะ ลองดูมันก็ไม่เสียหาย ก็เพื่อนก็เอามาให้ลองใช้มันมีอยู่ 3 ตัว ก็มี Transform ซอย Transform พัดสูตร 1 กับสูตร 2 ก็ตอนแรกเนี่ยแอมจะใช้ Transform ซอยกับตัว Transform พัดสูตร 1 ก่อนคู่กันเลย แล้วก็ฉีดตรงแปลงนี่แหละ ปรากฏว่าจาก ท่อนมันที่ว่ามันไม่มีการแตกตาแตกอะไรเลยเนี่ย ฝนตกปุ๊บเนี่ยมันมีการแตกตาของต้นมันที่ว่ามันแห้งๆอะค่ะ ก็ทำให้แอม เอ้ย มันน่าจะได้ผลนะ พอ 15 วันเนี่ยแอมก็มาพ่นอีกรอบหนึ่ง ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เขาก็เริ่มแตกใบนะคะ มันต่างจากแปลงข้างๆ ปลูกพร้อมกันนะคะ ปลูกพร้อมกันวันเดียวกันเลย แต่ประสิทธิภาพความแตกต่างเนี่ยแตกต่างกันมาก เพราะว่าแปลงของแอมเนี่ยใช้ Transform นะคะ ที่ช่วยตั้งแต่เรื่องของการบำรุงดิน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแตกรากของลำต้นด้วยทำให้ต้นแข็งแรง ตอนนี้มันของแอมเนี่ยอายุได้ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ มีการฉีดพ่นของ Transform ไปเนี่ยด้วยกันทั้งหมด 3 รอบนะคะ มันเห็นผลลัพธ์แบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าขอบคุณเพื่อน <laughs> ก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆที่ทำให้ได้รู้จักกับ Transform ประทับใจในเรื่องของ Transform ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันสามารถกู้วิกฤตที่เราจะต้องไถมันทิ้งได้เนี่ยกลับมารอผลผลิตอย่างเดียว มัน 2 เดือนกว่าเนี่ยแอมก็มีความสงสัยว่าข้างล่างเนี่ยที่อยู่ใต้ดินนะคะมันเป็นมีผลลัพธ์แบบไหนแอมก็เลยไปขุดดู ปรากฏว่าหัวมันนะมันใหญ่เท่าแขนนะพี่ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็ทักเขาก็ถามว่านี่ใช้อะไรทำไมมันงามแบบนี้นะคะแอมก็เลยได้แนะนำไปหลายๆคนหลายๆแปลงและแม้กระทั่งแปลงข้างๆนี้นะคะแอมก็ฉีดให้เหมือนกัน ช่วงนี้ยุคปุ๋ยแพงใช่ไหมคะ1กระสอบเนี่ยก็ตกที่ประมาณ 1,500 1,600 แล้ว กระสอบหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้แค่ไร่เดียวเอง แต่ของแอมเนี่ย5ไร่นะคะ ซื้อ Transform 1ชุดฉีด3ครั้งคุ้มมากๆเลย แค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แอมแนะนำเลยนะคะ Transform เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้จริงค่ะ เพราะว่าแอมใช้จริงนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงๆค่ะ